สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรื่องราวในโลกของลูกหนังนะครับ เอาหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ เหมือนพี่เล่าให้น้อง น้องเล่าให้พี่ เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ใครแวะเวียนเข้ามาแล้ว ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าถึงเรื่องของผู้จัดการทีมครับ ผมเคยทำประเด็นของยอดกุนซืออย่างอาริโกซาคีครับยอดเทรนเนอร์ชาวอิตาลี โดยเฉพาะในยุคของเอซีมิลานรุ่งเรืองรวมถึงก้าวไปถึงการคุมทีมชาติอิตาลีด้วยซ้ำไปนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับในตอนที่ซาคีนั้นแจ้งเกิดโอ้โหกลายเป็นยอดกุนซือหนุ่มนะครับ แล้วก็ได้โอกาสย้ายมาคุมทีมเอซีมิลานนะ แต่ว่าปูมหลังนะครับซาคีไม่ได้เป็นอดีตนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จบนเส้นทางการค้าแข้งเท่าไหร่นะครับ เต็มที่ก็เป็นนักเตะระดับสมัครเล่น แต่ว่าเติบโตขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จในในด้านของการเป็นโค้ชนะครับ วลีอมตะเลยครับนักข่าวถามในวันแถลงข่าวแล้วว่าคุณไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะฮะไม่มีประสบการณ์ในการเป็นนักฟุตบอลมาก่อนเนี่ยนะครับ จะมาคุมทีมใหญ่อย่างมิลานได้เหรอ ซาคีตอบว่า ผมก็ไม่เคยเห็นจ็อกกี้คนไหนเนี่ยเคยเป็นม้ามาก่อนนะ โอ้โหมันเป็นคำตอบที่แบบผมชอบมากครับแล้วก็จำฝังใจมาแต่ตรงนั้นเลยเคยทำคลิปของซาคีไว้ด้วยนะฮะลองลองไปติดตามดูกันได้นะครับ มันบ่งบอกแล้วว่าการก้าวข้ามสู่ฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยบางครั้งมันไม่จำเป็นแล้วครับกับการที่คุณจะต้องเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้รับการยอมรับ คือเป็นได้ก็ดีนะฮะมันก็จะมีความความเคารพ การยอมรับโดยที่ไม่ต้องไปเริ่มต้น จากศูนย์จากหนึ่งใหม่ครับ แต่โค้ชแบบสไตล์จ็อกกี้อย่างซาคีเนี่ยครับมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เอาภาพมันเห็นชัดก็คืออ่ะ ยุคที่เราคุ้นเคยกันโจเซ่มูรินโญ่ก็เหมือนกันครับ ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังอะไรมาก่อนเริ่มต้นจากการเป็น คนแปลภาษาเป็นล่ามให้กับเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันด้วยซ้ำไปนะครับในยุคที่คุมบาร์เซโลนาแล้วก็เรียนรู้ศาสตร์ตรงนั้นตรงนั้นนะครับค่อยๆเติบโตขึ้นมา จนถึงณปัจจุบันครับบนเวทีพรีเมียร์ลีก ก็มีอีกคนครับที่กำลังถูกพูดถึง นั่นคือโทมัสแฟรงค์ครับ กุนซือของเบรนท์ฟอร์ด และในนามของการเป็นมือปราบทีมใหญ่ครับซีซั่นนี้เนี่ยสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมากมายวันนี้ลองมาติดตามเรื่องราวของเขาไปพร้อมๆกันที่นี่นะครับ แล้วเขาก็เริ่มทำงานครับเรียนรู้กับฟุตบอลอังกฤษที่มันแปลกใหม่มากสำหรับแฟรงค์นะครับ ในระยะเวลาสองปีนั่นแหละครับที่โทมัสแฟรงค์เรียนรู้กับฟุตบอลอังกฤษ เรียนรู้กับลีกรองในแชมเปี้ยนชิพเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างครับปัจจัยสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมวิถีรวมถึงศาสตร์ลูกหนังที่เขามี มันเหมือนว่าถูกเพาะบ่มมาอย่างดีครับจนได้รับการโปรโมทขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ครับให้กับเบรนท์ฟอร์ด ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งณเวลานั้น ต้องบอกเลยครับว่า นรกมีจริงครับ ผมเริ่มที่ชีวิตแบบ background ก่อนแล้วกันครับของโทมัสแฟรงค์นะครับ โทมัสแฟรงค์เต็มที่เป็นแค่นักฟุตบอลในระดับลีกสมัครเล่นครับ สโมสรเล็กๆของเขาคือ เฟรดริกสเวกนะครับแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายครับมันแทบจะไม่มีตัวเลขเป็นสถิติหรือ ผลงานของเขาเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนเท่าไหร่รู้แค่ว่าเล่นเป็นกองกลางครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแค่นั้นครับ แต่เส้นทางของการเป็นโค้ชต่างหากครับที่มันเริ่ม เปล่งแสงออกมา เพราะในระหว่างการเล่นลีกสมัครเล่นนะครับโทมัสแฟรงก์ก็เรียน อบรมโค้ชไปด้วยครับจนกระทั่งได้ Pro License ของ ยู เอฟ่า ครับแล้วเขาก็เริ่มเริ่มงานด้วยการคุมชุดเยาวชนในลีกสมัครเล่นนั่นแหละครับคุมเด็กเลยครับ ยู แปด ขวบ ยู สิบสอง ขวบอะไรประมาณนั้น จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นในปี สองพันแปด ครับ ด้วยผลงานการพัฒนาเด็กดาวรุ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ในพีระมิดลูกหนังนะครับ ของโครงสร้างนั้นโทมัสแฟรงค์ทำได้ดีมากครับจึงได้รับการทาบทามจากทาง สมาคมฟุตบอลของเดนมาร์กครับให้เรียกตัวเข้าไปทำงานด้วยแล้วก็เริ่มด้วยการคุมชุดเยาวชนทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยแหละครับ ยู สิบหก แล้วก็ค่อยๆขยับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆผลงานที่โดดเด่นของเขาก็คือในปี สองพันสิบเอ็ด ครับในศึกชิงแชมป์ยูโรรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับเขาพาเดนมาร์กไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ นั่นเป็นแบบ เครดิตสำคัญเลยครับว่าเฮ้ยโค้ชคนนี้มันเริ่มมาละ แล้วมีคุณภาพในการสร้างเด็กในการปั้นเด็กทำงานกับเด็กได้ดีครับ จนโอกาสนั้นมาถึงครับทำงานเป็นโค้ชในระดับทีมอาชีพแบบจริงจังเนี่ยนะครับกับบรอนบี้ครับในปี สองพันสิบสาม ครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีประมาณนึงนะครับพาบรอนบี้นั้นจบอันดับสามและอันดับสี่ในสองฤดูกาลที่เขาได้คุมทีมไป เพียงแต่ว่า ด้วยผลงานมันอาจจะแค่แค่สอบผ่านครับ คือสโมสรอย่างบรอนบี้เนี่ย เป้าหมายเนี่ยมันคือจุดสูงสุดอยู่แล้วครับในการเป็นเป็นแชมป์ลีกของเดนมาร์กแต่ว่าไปไม่ถึงนะครับก็เริ่มมีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีคำโห่ร้องจากทางแฟนบอลหรือคำถามมากมายครับจากทางบอร์ดบริหารสุดท้ายก็แยกทางกันครับแยกทางกันไปณเวลาตรงนั้นแหละครับ มันเป็นช่วงของสุญญากาศเกิดขึ้น จนโทมัสแฟรงค์กลับมาอีกทีเนี่ย ในปี สองพันสิบหก ครับแต่ไม่ได้อยู่ในวงการฟุตบอลเดนมาร์กแล้วนะครับ เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าหอบมาที่ ลอนดอนทางตอนเหนือครับนั่นคือสโมสรเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยังอยู่ใน ลีกรองอยู่นะครับอยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพ คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมโค้ชหนุ่มชาวเดนมาร์กคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการปั้นเด็กคุมทีมเด็ก อ่าแล้วก็เพิ่งคุมทีมในระดับอาชีพเป็นแค่สองฤดูกาลเท่านั้น จู่ๆได้รับโอกาสข้ามมาอยู่ที่อังกฤษ กับลีกรองด้วยซ้ำนะครับมันเหมือนเป็นการแบบเดินถอยหลังหรือเปล่านะฮะ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นสโมสรเล็กๆครับทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนนะครับ เกียรติยศเกียรติประวัติอะไรไม่มีหรอกครับ ภาพจำแบบสมัยรุ่นคุณปู่คุณทวดนู่นแหละครับในการเล่นลีกสูงสุดเนี่ยย้อนกลับไปนู่นเลยครับทศวรรษที่สามสิบ ในชื่อดิวิชั่นหนึ่งเดิมนะครับ ก็เทียบเท่ากับพรีเมียร์ลีกณปัจจุบัน ส่วนรายการฟุตบอลถ้วยก็ไม่มีครับลีกคัพ เอฟ เอ คัพอะไรไม่มีเลยครับอาจจะมีแบบเป็นน้ำจิ้มเล็กๆเช่นแบบ อ่าลอนดอนชาเลนจ์คัพลอนดอนซีเนียร์คัพอ่ะก็เป็นแบบฟุตบอลถ้วยตามระแวกของเมืองเมืองนั้นนะครับ แบบเป็นถ้วยเล็กๆแค่นั้นเอง ฝ่าฟันกันมาครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในลีกรองรอง เคยถึงขั้นแบบ ไปอยู่ในดิวิชั่นสี่นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นคือลีกอาชีพ ระดับสุดท้ายแล้วครับล่างสุดแล้วก่อนที่จะตกไปอยู่ในกึ่งอาชีพนะครับแต่ก็รอดพ้นมาได้ แล้วเบรนท์ฟอร์ดก็ ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆครับไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ สัญญาณบ่งบอกว่าเฮ้ยจะกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้ จนกระทั่งผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแมทธิวเบนแนมครับ ในปี สองพันสิบสอง แมทธิวเบนแนมเนี่ยเป็นแฟนเบรนท์ฟอร์ดครับเป็นคนท้องถิ่นเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จในการการทำธุรกิจนะครับตอนแรกเนี่ยเขาทำงานอยู่กับสถาบันการเงินก็คือ Bank of America รู้เรื่องวิธีการเงินรู้เรื่องตัวเลขรู้เรื่องสถิติข้อมูลต่างๆจนกระทั่งมาเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทให้ข้อมูลกับนักพนันครับ คือที่ยุโรปเราต้องอันนี้ก่อนนะว่าการพนันเนี่ยมันเป็นเรื่องถูกกฎหมายครับ แล้วแมทธิวเบนแนมก็เห็นช่องว่างตรงนี้ครับ ในการเปิดบริษัท ให้ข้อมูลกับบรรดา นักพนันทั้งหลายแหละผู้ที่อยากจะลงทุนอ่ะใช้ว่านักลงทุนแล้วกันนะครับ ให้ข้อมูลต่างๆโดยใช้ องค์ความรู้ของตัวเองนั่นแหละครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของตัวเลขสถิติต่างๆเนี่ย เข้ามาเป็นองค์ประกอบหลัก คล้ายๆกับโทนี่บลูมครับ ประธานสโมสรของไบรตัน feel นั้นเลยครับ ซึ่งบริษัทของแมทธิวเบนแนมเนี่ยมีชื่อว่า Smart Odds นะครับแล้วเขาก็ โอ้โหร่ำรวยครับประสบความสำเร็จในในการทำธุรกิจตรงนี้ครับการเปิดบริษัทให้คำปรึกษากับนักลงทุนนะครับใช้คำนี้ดีกว่าสวยๆหน่อย <laughs> และพอประสบความสำเร็จร่ำรวยขึ้นมาครับก็เลยเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร สโมสรที่เป็นที่รักของเขานะครับเป็นเป็นสโมสรบ้านเกิดของเขานั่นคือเบรนท์ฟอร์ดในปี สองพันสิบสอง ครับ มันเริ่มจากตรงนั้นครับ แล้วด้วยความที่ อัจฉริยะของเบนแนมนะครับ คิดกลไกในสมองคือวางแผนวางแบบเป็นลำดับขั้นหมดสองปีถัดมาครับ สองพันสิบสี่ เขาก็ไปซื้อสโมสรในเดนมาร์กอีกหนึ่งทีมครับนั่นคือมิชแลนด์ แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันครับกับการที่บริหารองค์กร Smart Odds ของเขา ก็คือใช้ Big Data ครับข้อมูลตัวเลขสถิติต่างๆเนี่ย เข้ามาเป็นตัวช่วยในการบริหาร โดยใช้มิชแลนเนี่ย เป็นสโมสรที่ใช้ทดลองในการทำก่อนว่าเฮ้ยแผนนี้ work หรือเปล่าถ้า work ค่อยกลับเอามาใช้กับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งมัน work ครับ หลังจากที่เข้าไปเทคโอเวอร์ซื้อมิชแลนในปี สองพันสิบสี่ ครับ จากนั้นครับภายใน สี่ ปีเนี่ยมิชแลนเป็นแชมป์ลีกเดนมาร์กถึง สาม ครั้ง แล้วไอ้วิธีการตรงนี้แหละครับที่ใช้ตัวเลขสถิติข้อมูลต่างๆมาสนับสนุนในการตัดสินใจหลายเรื่องในการบริหารจัดการ มันก็เริ่มทำให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นดูดีขึ้น จนในปี สองพันสิบหก นั่นแหละครับอีกหนึ่งตัวละครที่จะเป็นตัวเชื่อมคนนี้มีชื่อว่า รัสมุส อันเคอร์เซนครับ อันเคอร์เซนเนี่ยเคยเป็นอดีตนักเตะของมิชแลนด์มาก่อนเคยทำงานร่วมกับแมทธิวเบนแนมนะครับ แล้วก็ด้วย คนเคมีเข้ากันนะครับ วิธีการคิด ให้ความสำคัญในเรื่องของ ตัวเลขสถิติข้อมูลคล้ายๆกับเบนแนมเบนแนมเลยเลยชอบมากครับถูกใจมาก หลังจากที่แขวนสตั๊ดกับมิชแลนด์นะครับอันเคอร์เซนก็ถูกดึงขึ้นมาทำงานอยู่เบื้องหลังก้าวไปเป็นหนึ่งในทีมบริหาร และก็ย้ายมาอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดครับ ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยตำแหน่งของรัสมุส อันเคอร์เซนก็คือ ผู้อำนวยการสโมสรของเบรนท์ฟอร์ด และหลังจากนั้นเราก็จึงเห็นนะครับว่าเฮ้ยทำไมมันจึงมีบุคลากร นักฟุตบอลจากเดนมาร์กเนี่ยเข้ามาอยู่เบรนท์ฟอร์ดเยอะเพราะว่าสายสัมพันธ์ตรงนี้แหละครับ และหนึ่งในนั้นก็คือโทมัสแฟรงค์ครับ เข้ามาตอนแรกเนี่ยอันเคอร์เซนก็แนะนำครับว่าเด็กคนนี้น่าสนใจ เป็นโค้ชวัยหนุ่มดาวรุ่ง ที่สมัยใหม่นะครับรู้จักกับ ฟุตบอลยุคใหม่เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถนัดในการใช้ข้อมูลตัวเลขสถิติเหมือนกันนะฮะ แฟรงค์เข้ามารับตำแหน่งเป็นมือขวาของริชาร์ดโอเคลลี่ครับในวันนั้นเป็นเฮดโค้ชอยู่นะครับ โดยการผลักดันของของอันเคอร์เซนนั่นแหละครับ แล้วเขาก็เริ่มทำงานครับเรียนรู้กับฟุตบอลอังกฤษที่มัน แปลกใหม่มากสำหรับแฟรงค์นะครับ จนสองปีถัดมาครับ กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดคือดีนสมิธ และดีนสมิธก็ย้ายไปคุมทีมแอสตันวิลล่า ในระยะเวลาสองปีนั่นแหละครับที่โทมัสแฟรงค์เรียนรู้กับฟุตบอลอังกฤษเรียนรู้กับลีกรองในแชมเปี้ยนชิพเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างครับปัจจัยสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมวิถีรวมถึงศาสตร์ลูกหนังที่เขามี มันเหมือนว่าถูกเพาะบ่มมาอย่างดีครับจนได้รับการโปรโมทขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ครับให้กับเบรนท์ฟอร์ด ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งณเวลานั้น ต้องบอกเลยครับว่า นรกมีจริงครับ เพราะว่าผลงานของเบรนท์ฟอร์ดในช่วงแรกภายใต้คำทีมของโทมัสแฟรงค์แบบ ห่วยมากครับสิบนัดเนี่ยชนะนัดเดียว แล้วก็เริ่มมีเสียงแล้วครับว่าเอ้ยเด็กเส้นหรือเปล่าโอ้โหทำไมได้รับการโปรโมทขึ้นมาไม่เห็นมีผลงานที่ดีอะไรเลย แฟรงค์บอกว่ามันเป็นช่วงของการเรียนรู้เลยครับเขาพยายามใช้ทุกสิ่งอย่างที่มีอยู่ในหัว ศาสตร์ลูกหนังวิธีการ การสานสัมพันธ์ หรือการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับในทีมฟุตบอล ทั้งในและนอกสนามต้องเอาให้อยู่ เป็นช่วงที่หนักหนามากครับ ระบบวิธีการก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม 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 สี่ สาม จนมันมาลงตัวที่ สาม ห้า สอง เนี่ยแหละครับ อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ซึ่งเป็นระบบที่แฟรงค์เนี่ยใช้มาตั้งแต่ สองซีซั่นที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นซีซั่นที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดนั้น ชนะเพลย์ออฟได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีก เป็นการกลับมาเล่นลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีครับ นั่นคือซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็กลายเป็นแบบ โอ้โห ผึ้งตัวน้อยตัวนี้ ต่อยเจ็บเหลือเกิน มีผลงานที่แบบ อ่ะ อย่างซีซั่นที่แล้วนะครับ เสมอลิเวอร์พูล สามสาม ใช่ไหมจำได้ ถล่มเชลซี สี่หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ แสดงผลงานแบบสู้ได้ดีมาก ในระบบของโทมัสแฟรงค์นะครับ แนวรับ สามตัวนะ ไม่ต้องเป็นพวกที่กองหลังระดับ top class หรือชั้นเชิงสูงส่งอะไรกันนั้น แต่รับผิดชอบ หน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด กองหลังคือการป้องกันครับแค่นั้น แล้วพยายามอุดรอยรั่วช่องว่างระหว่างหลังวิงแบ็กกับเซนเตอร์ฝั่งนั้นๆวิงแบ็กฝั่งซ้ายกับเซนเตอร์ฝั่งซ้าย วิงแบ็กฝั่งขวากับเซนเตอร์ฝั่งขวา เพราะนี่คือจุดอ่อนจุดที่ มันถูกพูดถึงโดยตลอดครับว่า ถ้าคุณใช้ระบบหลังสามไอ้จุดตรงนี้แหละครับคือพื้นที่เสี่ยงที่สุด มันจะมักเกิดความแบบไม่เข้าใจครับว่า ใครควรจะเล่นใครควรจะ cover ในพื้นที่นั้นๆเป็นจุดที่ทำให้แบบแทงทะลุช่องบ่อยมาก ซึ่งแฟรงค์ใช้วิธีการบอกว่า เซนเตอร์ฝั่งนั้นๆครับ ต้องรับผิดชอบมากกว่า วิงแบ็กฝั่งนั้นๆถ้าคุณยืนอยู่ด้านขวา จัดการได้เลยครับโดยไม่ต้องสนใจว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างสิ่งเดียวคือต้องสกัดต้องเคลียร์ต้องปะทะทำยังไงได้ครับให้หยุดบอลเกมรุกของคู่แข่งอยู่ตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ใช้มิดฟิลด์ที่พลังงานเหลือล้นครับ คอยวิ่งป่วนคอยวิ่ง press กดดันกดดัน ตามพื้นที่ และ ที่เด็ดก็คือ ตัวรุกที่มีความเร็วมีความแข็งแกร่งสามารถเอาชนะการดวลเดี่ยวกับกองหลังได้นะครับซึ่งถ้าคุณกินพื้นที่ได้ ปุ๊บทุกอย่างมีโอกาสหมด รวมกับตัววิงแบ็กที่สามารถเติมขึ้นมาเป็น ตัว support ในเกมรุกได้ด้วย แล้วเขาก็ใช้วิธีการนี้แหละครับ พาเบรนท์ฟอร์ดนั้นจบอันดับ สิบสาม ของตาราง เมื่อซีซั่นที่แล้ว มาถึงซีซั่นนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าโดนแน่ๆครับ Second Season Syndrome นะครับ ไอโรคแบบนี้มาอยู่แล้ว พอถึงซีซั่นที่สองปุ๊บ down ทุกทีม ทีมบรรดาแบบพวก ทีมหน้าใหม่น้องใหม่ที่อยู่รอดในปีแรก แล้วก็สร้างผลงานอย่างอย่างดีเยี่ยมนะครับ ซีซั่นที่สองเนี่ยมักจะดำดิ่งหมด แต่เบรนท์ฟอร์ดพิสูจน์ครับ โทมัสแฟรงค์เจอทีมที่ลงตัวอย่างดีกว่าซีซั่นที่แล้วด้วยซ้ำไป และก็เริ่มจัดการบรรดาทีมใหญ่ครับด้วยวิธีของเขาครับ รัดกุมกองหลังไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องเล่นมากป้องกันให้มันดีที่สุด แดนกลางใช้พลังงานให้เยอะครับวิ่งไล่วิ่ง press กดดัน และใช้ความฉาบฉวยของแนวรุกที่มีความเร็วและความแข็งแกร่งคอยจัดการ สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาคือลูกตั้งเตะครับ ซีซั่นนี้ครับจากสามสิบลูกในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากลูกตั้งเตะไปเจ็ดประตู และถ้ารวมทั้งหมดนะครับทุกรายการเนี่ย ทำไปแล้วสิบประตูครับจากลูกตั้งเตะทั้งฟรีคิกทั้งเตะมุม พัฒนาการขึ้นเยอะมากครับ โดยมีทีมโค้ชจากเดนมาร์กเนี่ยแหละครับเข้ามาช่วยเหลือโทมัสแฟรงค์ด้วยแล้วก็เริ่มเห็นทีมที่มันลงตัวครับ คู่กองหน้า ไอวานโทนี่เอมเบอร์โมรวมถึงตัวสอดแทรกอย่างวิซ่าที่มันถูกสเปคมากครับ เร็วจัดจ้านปราดเปรียวแข็งแกร่งด้วย เอาชนะในพื้นที่แคบๆได้ด้วยแล้วสามารถดวลเดี่ยวได้ครับ ถ้าหลุดแล้วหลุดเลย ตรงกลางนะครับ คนหนึ่งที่ได้รับการถูกพูดถึงเยอะมากก็คือคริสเตียนนอร์การ์ด คุมจังหวะดีมากเล่นบอลอย่างฉลาดมากออกบอลแต่ละครั้งนั้น สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ โดยมีแบบพึ่งงานอย่างมาเทสเยนเซน หรือวิตาลียาเนลที่คอยวิ่งไล่ให้นะครับ ลงตัวครับ แล้วมาดูกองหลังครับ อย่างพินน็อกอย่างเบนมี่อย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบนั้นเลยครับสเปคแบบนั้นคือไม่ต้องไม่ต้องเชิงสูงครับไม่ต้องเล่นบอลกับพื้นได้ดีไม่ต้องเซตเกมจากแดนหลังเพราะเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เล่นแบบนั้นอยู่แล้วครับ ใช้บอล direct ใช้ลูก set piece ใช้เกมรับที่มีระเบียบวินัยสูงมาก รับทั้งทีมรุกทั้งทีมนะฮะ สิ่งที่กองหลังทำได้ก็คือป้องกันให้ได้แค่นั้นครับและมีการช่วยเหลือจากทางแดนมิดฟิลด์ในการวิ่งไล่ press กดดันเพื่อไม่ให้บอลมันทะลุมาถึงแนวรับได้ง่าย แล้วก็มีตัวริมเส้นอย่างด้านซ้ายเนี่ยริโก้เฮนรี่ก็เป็นหนึ่งในอาวุธลับแล้วกันนะครับในการเติม support เกมรุกของพวกเขา นั่นจึงทำให้ พอ กลยุทธ์แบบนี้มันลงตัวครับ และมันมักจะ work เสมอครับได้ผลเสมอเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆซีซั่นนี้ผลงานชัดเจนเลยครับ เริ่มตั้งแต่ถล่มแมนยูไนเต็ดมา สี่ศูนย์ บุกไปชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง ชนะลิเวอร์พูล สามหนึ่ง ล่าสุดครับ หรือแม้กระทั่งเจอเชลซีเจอสเปอร์ก็สู้ได้มีแต้มจากสองทีมนี้ มาถึงวันนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งแพ้เกมในบ้านแค่นัดเดียวครับ นั่นคือการแพ้ต่ออาร์เซนอลซึ่งมีปีที่มหัศจรรย์เหลือเกินครับมีปีที่โดดเด่นเหลือเกิน ที่เหลือเนี่ยสามารถต่อกรกับทีมทีมใหญ่ได้หมด ซึ่งมันมาจากศาสตร์มาจากกลยุทธ์มาจากวิธีการของโทมัสแฟรงค์เนี่ยแหละครับที่รู้ว่าเมื่อลงสนามไป เจอกับทีมใหญ่คุณต้องรับมือกับมันยังไง โอเคครับปัจจุบัน ตำแหน่งของเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับเก้าของตารางครับ พวกเขาไม่ได้คาดหวังถึงขั้นว่าโอ้จะต้องไป เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกอะไรขนาดนั้นครับแต่การจบเลขอันดับตัวเดียวเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่น่าประทับใจละ กับสโมสรเล็กๆทีมนี้ครับ แล้วก็มีวิธีการมีวิธีการคิด ที่มันแน่วแน่และชัดเจนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จนได้ออกมากลายเป็น ดี เอ็น เอ ของเบรนท์ฟอร์ดโดยมีโทมัสแฟรงค์คนนี้แหละครับมือปราบทีมใหญ่ คอยผลักดันคอยคุมเกมคุมบังเหียนอยู่เบื้องหลังครับ อ้าว คิดเห็นไงบ้างครับกับผู้ชายคนนี้ครับหรือว่าวิธีการวิธีการทำงานของเบรนท์ฟอร์ดก็น่าสนใจนะครับลองลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกดใจทุกเมนต์เหมือนเดิมนะครับฝากเสื้อไว้ด้วยนะครับคอลเลคชันใหม่จากทาง yaklab นะครับเข้าไปแอดไลน์ได้เลยนะครับเป็น ไลน์ Official yaklab หรือว่า เป็น ไลน์ ไอ ดี yaklab ก็ได้ครับ Y A K L A B นะครับเดี๋ยวขึ้น สแกน คิว อาร์ Code ให้หรือว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างตรง description ไว้ให้แล้วกันนะครับฝากสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับหรือว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็มีฟีเจอร์ขอบคุณ Super Thanks อยู่นะครับสามารถสนับสนุนช่องทางผมได้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ